ครับหมายเลข7ครับเชิญครับ
ขออนุญาตอ่านคำถามสองรอบนะคะ คำถามที่ได้รับในวันนี้ ในยุคโลกาภิวัตน์ ข้าวไทยจะสามารถแข่งกับวัฒนธรรมอาหารของประเทศอื่นในเชิงซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างไร คำถามนะคะ ในยุคโลกาภิวัตน์ ข้าวไทยจะสามารถแข่งกับวัฒนธรรมอาหารของประเทศอื่นในเชิงซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างไรขอเชิญตอบคำถามค่ะ
ค่ะข้าวไทยนะคะสามารถแข่งกับอาหารประเทศอื่นได้แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างเช่นข้าวของอำเภอโนนสูงนะคะคือข้าวหอมมะลิเป็นข้าวที่มีความหอมและเมล็ดสวยค่ะและสามารถเอาไปหุงกินได้อร่อยมากเลยค่ะสามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกเป็นขายเป็นของซอฟต์พาวเวอร์ได้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับเชิญครับ เดี๋ยวตรงนี้ ครับวันนี้เช็คใหม่นะครับเมื่อกี้ไปแล้วครับหมายเลข7ครับจากเทศบาลตำบลตลาดแขครับ test 1 2 3 4ได้ยินไหมฮะ โอเคครับ ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญหมายเลข9ครับจากเทศบาลตำบลดอนหวายครับ
อ่านคำถามสองรอบนะคะคำถามที่ได้รับในวันนี้ ข้าวไทยมีชื่อเสียงระดับโลกคุณจะช่วยประชาสัมพันธ์ข้าวของอำเภอโนนสูงให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นได้อย่างไร ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ ข้าวไทยมีชื่อเสียงระดับโลกคุณจะช่วยประชาสัมพันธ์ข้าวของอำเภอโนนสูงให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นได้อย่างไร ขอเชิญตอบคำถามค่ะ
สำหรับปิ่นนะคะ ก็จะใช้สื่อโซเชียลที่อยู่ในมือให้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยการโพสต์โปรโมทข้าวหอมมะลิของอำเภอเรา ซึ่งมีเมล็ดพันธุ์ที่สวย และมีกลิ่นหอมอ่อนๆของมะลิ ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อของอำเภอโนนสูงเราค่ะ ปัจจุบันได้มีการส่งออกข้าวหอมมะลิ 105 ของอำเภอเรา ไปในยังอำเภอใกล้เคียงและจังหวัดต่างๆ ใน นครจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยค่ะ ซึ่งปิ่นอยากผลักดันโดยการใช้สื่อโซเชียลนี้โปรโมทให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นทั่วประเทศรวมถึงต่างประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นหมายเลข9ครับจากเทศบาลตำบลดอนหวายครับ โอ้โห ใจล้นหลามเลยทีเดียวนะครับลำดับต่อไปส่วนตำบลดอนชมพูครับ
อ่านคำถามสองรอบนะคะคำถามที่ได้รับในวันนี้คือ คุณคิดว่า ผู้หญิงยุคปัจจุบันควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมฟังคำถามอีกครั้งนะคะคุณคิดว่า ผู้หญิงยุคปัจจุบันควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมขอเชิญตอบคำถามค่ะ
ค่ะในมุมมองของบีวานะคะ สิ่งที่ผู้หญิงปัจจุบันนี้มีก็ดีแล้วค่ะ แต่ว่าสิ่งที่บีวาต้องการจะส่งเสริมมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการใช้สติปัญญา การใช้ความคิด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีวิจารณญาณมีพิจารณา นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะพูดหรือคิด เราจะมีการไตร่ตรองก่อน บีวาอยากจะให้ผู้หญิงเราใช้สติ ใช้ความคิดให้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหมายเลข10นะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขั้นจังหวะนิดนึงนะคะรถโตโยต้าโคโรล่ากไก่ชอชิง9773นครราชสีมาขยับรถสักนิดนึงค่ะรถพยาบาลจะไปส่งคนไข้ในเวลานี้ค่ะโตโยต้าโคโรล่ากช9773นครราชสีมาขยับรถสักนิดนึงนะคะรถพยาบาลจะออกไปส่งคนไข้ค่ะ
ครับต่อไปหมายเลข16ครับ
คำถามที่ได้รับนะคะคุณคิดว่าการจัดงานสืบสานตำนานข้าวมีส่วนช่วยสร้างความตระหนักในคุณค่าของข้าวในสังคมปัจจุบันอย่างไรฟังคำถามอีกครั้งนะคะคุณคิดว่าการจัดงานสืบสานตำนานข้าวมีส่วนช่วยสร้างความตระหนักในคุณค่าของข้าวในสังคมปัจจุบันได้อย่างไรขอเชิญตอบคำถามค่ะ
ค่ะ การจัดงานงานสืบสานตำนานข้าวและของดีอำเภอโนนสูงนะคะ ถือว่าเป็นงานที่ตระหนัก ให้ทุกคนเห็นถึงคุณค่าของข้าวค่ะ ซึ่งเราก็จะทราบกันดีนะคะว่าอำเภอโนนสูงของเราก็มีของดีเป็นข้าว เช่นข้าวหอมมะลิ 105 ซึ่งเป็นข้าวที่มีคุณภาพและ อร่อย และตัวน้องปิงนะคะ พร้อมที่จะเป็นธิดาข้าว พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องอำเภอโนนสูงในการที่จะช่วย ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรม งานสืบสานตำนานข้าวและของดีอำเภอโนนสูง ให้อยู่คู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโนนสูงตลอดไป So ladies and gentlemen, we invite to โนน สูง Let's come together to conserve culture, to stay with Thai people forever. Thank you ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข 16 ครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ต่อไปหมายเลข 18 ครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลลำมูลครับ
คำถามที่ได้รับในวันนี้นะคะ มีอยู่ว่า แหล่งโบราณคดี มีที่ใดบ้างในอำเภอโนนสูง และคุณจะเชิญชวนทุกคนให้มาสนใจแหล่งท่องเที่ยวนี้ได้อย่างไร ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ แหล่งโบราณคดี มีที่ใดบ้างในอำเภอโนนสูง และคุณจะช่วยเชิญชวนทุกคนให้มาสนใจแหล่งท่องเที่ยวนี้ได้อย่างไร ขอเชิญตอบคำถามค่ะ
แหล่งโบราณคดีในอำเภอโนนสูงนะคะ ที่น้องพลอยใสรู้จักมีแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทและแหล่งโบราณคดีโนนวัดค่ะ ที่มีอายุถึง 3,000 ปี เป็นแหล่งรวมโครงกระดูกถึง 60 โครงกระดูก น้องพลอยใสอยากจะ ฝากพี่น้องชาวอำเภอโนนสูง ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของอำเภอโนนสูง และช่วยกันอนุรักษ์แหล่งโบราณคดี อย่างโบราณคดีบ้านโนนวัด และแหล่งโบราณคดีทานปราสาทของอำเภอโนนสูงเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข 18 ครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลลำมูล